สภาเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมสนับสนุน ผลักดัน การสร้างอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา อำเภอเลาขวัญ อำเภอหนองปรือ และอำเภอพนมทวน การบริหารจัดการแหล่งน้ำในภาพรวมของจังหวัด ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลระบบชลประทาน ได้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรอย่างทั่วถึง
ที่นั่นมันเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้างครับ
โอ้ ยากลำบากมากนะครับหน้าแล้งเนี่ยหลายๆท่านต้องถ้าชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขากินน้ำกาแฟนะครับ
ครับ
มันน้ำนี่ขาดแคลนเรื่องน้ำนะครับ
ใช้บริโภค
ครับ
ในหน้าแล้งเนี่ยอย่างปีนี้ทราบมาว่าต้องซื้อน้ำกิน
โครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยไปช่วยในพื้นที่ที่เกิดภัยแล้งในพื้นที่5อำเภอนี้เพื่อที่จะแก้ไขแล้งซ้ำซากเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าโครงการนี้เป็นยังไง
ครับผม มีเขื่อนใหญ่อยู่2เขื่อนก็คือเขื่อนนครินทร์กับเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับแต่น้ำมหาศาลนะครับปีหนึ่งเราเก็บน้ำได้ 12,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะพื้นที่ได้รับประโยชน์เนี่ยประมาณ5ล้านไร่นะครับแต่กาญจนบุรีเนี่ยนะได้รับพื้นที่ของชลประทานเนี่ยนะครับใน2เขื่อนเนี่ยปัจจุบันนะครับเราแค่ได้ 400,000 ไร่
ครับ
นะครับ แล้วก็คงมาต่อเนื่องว่าโครงการที่ ชลประทานเนี่ยช่วยดูแลของกาญจนบุรีที่เรายากเข็นเหมือนอย่างสี่ห้าอำเภอเนี่ยครับเขาเรียกว่าอีสานภาคตะวันออกนะครับแห้งแล้งมากนะครับ
ครับ
ก็ได้เกิดโครงการมาวันนี้นะรัฐบาลเห็นโครงการแล้วเนี่ยนะครับได้อนุเคราะห์มาเนี่ยมาศึกษาโครงการเนี่ยเขาเรียกอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาที่ เขื่อนลายเมสูนะครับตำบลหนองลีอำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรี
ครับ
นะครับโครงการนี้เนี่ยนะครับ คาดหวังว่านะครับว่าด้วยความอนุเคราะห์ที่รัฐบาลได้มาช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยนะครับโครงการนี้ถ้าเกิดได้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยนะครับจะได้ห้าอำเภอเนี่ยนะครับพื้นที่เราเป็นล้านไร่นะครับ
ครับมองมุมผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและมิติในด้านอื่นๆถ้าอยากจะบอกว่ายังไงครับ
ครับ โครงการนี้สำเร็จนะครับซึ่งก็ผลสิ่งแวดล้อมถือว่าไม่มีนะครับเพราะว่าโครงการนี้การผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะครับเป็นการเจาะอุโมงค์น้ำนะครับจากด้านตะวันตกของเขาสลักพระเนี่ยนะเทือกเขาสลักพระเนี่ยนะครับ ไปโผล่ที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะครับ ระยะทาง 20 กิโลกับ500 เมตรนะครับก็คือชาวบ้านมา20
ครับ
กิโลครึ่งนะครับแล้วก็เจาะลึกจากผิวดินลงไปนะฮะที่ได้ติดตามใน คำว่าเจาะลึก
ครับ
500 จากผิวดินไปสิ่งแวดล้อมนะครับหรือสัตว์ป่าเพราะมันอยู่ลึกมากถึงจะมีผมว่ามันน่าจะ สัตว์ป่าไม่มี ความรู้สึกที่ป่าเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์ถือว่า สัตว์ป่าก็ยังอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับนะก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็เมื่อโครงการนี้สำเร็จแล้วเมื่อน้ำที่ออกมาฝั่งไอ้ห้าอำเภอที่แห้งแล้งแล้วเนี่ย
ครับ
ระบบนิเวศความชุ่มชื้น
ครับ
นะครับมันจะ สิ่งแวดล้อมน่าจะดีขึ้นด้วยครับ
วันนี้ที่ท่านมากับหลายท่านเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่งตัวแทนขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าพยายามหนุนเสริมในเรื่องนี้ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยรอกันมายาวนานกว่า 30 ปีแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งโครงการที่จะเกิดประโยชน์กับพื้นที่ 5 อำเภอแห้งแล้งของกาญจนบุรีได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ที่ท่าน